อ่า ก็ วันนี้วิ่งงานลงชุบนะครับวิ่งงานลงชุบแล้วก็งานอะไรนะครับครึ่งวันนะครับกลับมาถึงประมาณช่วงบ่ายนะครับก็ มาเคลียร์แล็กต่อนะครับสำหรับคันนี้นะที่ ผมลงเมื่อวานนะครับว่า หลังจากที่ลงแล็กหนึ่งวันเสร็จนะครับปล่อยให้แห้งสนิทนะครับขัดน้ำนะครับ อ่า ขัดน้ำเสร็จนะครับเรามาเคลียร์แล็กอีกวันหนึ่งนะครับก็ตามนี้นะครับคือ ไม่สวยมากนะครับแต่ก็ได้ประมาณนี้นะครับยอมรับว่าได้ประมาณนี้นะครับ อ่า ก็เป็นการเคลียร์แล็กวันที่สองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดพูดกันตามตรงถ้าเกิดเอางานเร็วๆนะ อ่าส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ทำขั้นตอนนี้นะมันเสียเวลานะครับเขาจะลงแล็กเสร็จนะครับภายในวันเดียวแล้วก็จบเลยนะครับรอแห้งแล้วก็ส่งงานเลยนะ แต่นี้ผมรอรอแห้งหนึ่งวันนะครับแล้วก็ขัดน้ำนะเมื่อวานนะครับใครอยากเห็นก็ไปย้อนดูนะเมื่อคืนที่ผมลงนะ ขัดน้ำก็คือลงแล็กนะครับลงแล็กรอบแรกนะครับวันแรกนะทั้งวันก็คือลงเสร็จรอแห้งนะครับรอแห้งหนึ่งวันแล้วก็ไปขัดน้ำด้วยกระดาษทรายเบอร์พันห้านะครับ ขัดจนมันออกด้านนะครับขัดแลกเกอร์นะครับให้มันด้านนะแล้วก็วันต่อมานะครับคืออย่างวันนี้นะครับผมขัดไว้ตั้งแต่เมื่อวาน อ่าพอมาวันนี้ผมก็มาลงแล็กเคลียร์แล็กอีกวันสุดท้ายนะครับก็เหลือแล็กอยู่ในกาอีกประมาณ ไม่ถึงครึ่งนะครับผมจะลงอีกรอบหนึ่งแล้วก็จบไปเลยนะครับเพราะว่ามันก็หนาประมาณนี้แหละครับหนามากก็ไม่ดีนะครับมันจะแตกนะครับนานไปมันจะแตกนะ อ่าความเงามันก็ได้ประมาณนี้นะครับคือเดี๋ยว งานล็อตต่อต่อไปนะครับอาจจะดีขึ้นนะครับเดี๋ยวผมขอเวลา หาเวลาว่างทำห้องอบสีใหม่ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มีฝุ่นละอองนะครับอันนี้ก็ยังมีปัญหาเรื่องฝุ่นอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะแก้ปัญหาตัวนี้ก่อนนะครับอาจจะทำห้องพ่นสีใหม่นะครับนะอันนี้ผมก็พ่นในห้องนะแต่ว่า ห้องยังมีช่องอากาศอยู่นะครับแล้วทำให้มีฝุ่นละอองอยู่บางบางอย่างนะหลุดลอดเข้ามานะครับ อ่าเดี๋ยวจะอ่ารออีกประมาณสักห้านาทีให้แลกเกอร์เซตตัวอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะลงรอบสุดท้ายนะครับแล้วก็จบไปนะครับ มีสองชิ้นนะครับที่ผมเคลียร์แล็กใหม่ครับ แล้วก็ของ อาร์ ซี เดี๋ยวผมให้ดู อ่าก็เป็น ชิ้นนี้นะครับที่ผม อ่าอ่ามันย้อนแสงนะ อ่า ที่ผมเคลียร์แล็กใหม่นะครับก็คือพ่นจบไปนานแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีความเงานะครับ อ่าไม่มีความเงานะครับ ตัวแลกเกอร์ผมใช้คนละตัวนะครับที่ที่ผมลงรอบก่อนนะ ตัวนี้แพงขึ้นมาอีกนะครับแพงขึ้นมาอีกตัวรอบก่อนผมใช้ตัวราคาประมาณแปดเก้าร้อยนะตัวนี้พันสองนะครับก็ก็อ่ามาเคลียร์แล็กให้ใหม่ครับก็ถือว่าได้ประมาณนั้นนะครับ งานก็ตามนี้นะครับเพราะว่า ถ้าจะเปรียบเทียบกับร้านที่เขาทำประจำนะครับ ก็ต้องเนียนกว่านี้นะครับ เพราะว่าเขาพ่นอยู่ทุกวันนะครับ แต่ของผมเนี่ย อ่าผมพ่นสีด้วยนะครับทำอย่างอื่นด้วยก็เลย อ่าไม่ค่อยจะ ถนัดเรื่องงานพ่นสีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ทำได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งสีที่ผมลงให้นะครับ ก็เป็นสีที่ อย่างที่บอกไปข้างต้นคือผมเน้นเป็นสีที่มันทนน้ำมันระดับหนึ่งนะครับทนเคมีระดับหนึ่งนะ ก็ยังดีกว่าที่จะเป็นสีธรรมดานะครับ อ่าก็ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรออีกประมาณสักห้านาทีเดี๋ยวผมอัดแล็กอีกรอบหนึ่งครับ การที่อัดแล็กเนี่ยมันอัดต่อเนื่องไม่ได้นะครับ สีมันจะเดือดนะครับ สีเดือดคืออะไรนะครับ ถ้าเราอัดอัดแล็กลงไปเนี่ย อัดซ้ำหนาเลยนะครับ รอบเดียวเนี่ยนะอัดแบบไหลเยิ้มตามนี้นะครับ คือมันหนาจริงแต่ สีที่เราพ่นไปก่อนหน้านี้มันไม่แห้งนะครับ มันจะทำให้สีเดือด มันจะเป็นฟองอากาศผุดขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าสีเดือดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นที่สุดนะครับ แล้วก็ผมต้องคุมเวลานะครับ คือเวลาผมลงสีผมต้องไม่ทำอย่างอื่นเลยนะครับ ลงสีปั๊บดูเวลานะครับห้านาทีสิบนาทีต้องมาต่อเนื่องเอาให้จบม้วนเดียวนะ อันนี้เดี๋ยวจะลงอีกนะครับ รอบหนึ่งสุดท้ายนะครับ ก็จบไปนะครับ ในงานล็อตนี้นะครับ